สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยมาใน อี พี ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะพี่นะ ห้าสามหนึ่ง แล้วนะฮะ วันนี้ราคาดีนะพี่นะ หกร้อย บาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับ ชมแล้วชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า สองศูนย์ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์โค้ดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะพี่นะ ขออนุญาตแจ้งพี่ๆนะครับที่ติดต่อเข้ามานะฮะก็อยากจะรบกวนพี่ๆด้วยนะครับแจ้ง อี พี นิดนึงนะฮะว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะครับหมายเลขรายการพระองค์ที่เท่าไหร่นะพี่นะจะได้ง่ายเวลาจัดหาแล้วก็จะส่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะฮะ เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นแรกนะครับนะเหรียญปรับห่อนะฮะ หนาๆแบบนี้เลยนะพี่นะ หนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับหกร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สองครับ เป็นเหรียญรอห้านะพี่นะชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญทรงม้านะครับลงยาสามสีนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการที่สองนะครับหกร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ เป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะเหรียญหลวงพ่อโสธร เหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะพี่นะรายการที่สามนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะเหรียญหลวงปู่สุขนะครับชิ้นนี้เลี่ยมเงินโบราณนะฮะ มีรอยจานนะพี่นะเหรียญหล่อนะครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ สมเด็จจิตรลดานะครับสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรายการที่ห้านะครับหกร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เป็นเหรียญนะเหรียญภูไข่นะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเหรียญนี้มีรอยจานนะพี่นะสองแถวแบบนี้นะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะพี่นะรายการที่หกนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ เป็นเบี้ยแก้นะฮะ ชิ้นนี้เป็นเบี้ยนะพี่นะ องค์นี้ลงรักถักเชือกมาสวยมากๆเลยนะครับนะ รักแดงย่นๆเก่าๆแบบนี้นะพี่ รายการที่เจ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะ <coughs> รายการที่แปดนะครับเป็นพระสมเด็จสีทองนะพี่นะ พระสมเด็จสีทองนะครับหนาๆแบบนี้เลยนะฮะ หนาๆหนักๆแบบนี้เลยนะฮะด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับ รายการที่แปดนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่เก้าครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับชิ้นนี้นะฮะเป็นหลวงปู่ทวดสีทองนะพี่นะ องค์นี้ฝังหมุดด้านหลังนะครับ ตอกฉอรอบเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับนะรายการนี้นะฮะ หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบครับ เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้นะครับ หกร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะฮะเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะครับนะ วัดสะพานสูงนะครับองค์นี้เป็นเหรียญเสมานะฮะ มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะพี่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ สิงห์นะพี่นะชิ้นนี้นะครับเลี่ยมเลนเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะพี่นะ มาแบบเลี่ยมสามห่วงด้วยนะฮะ สิ่งสวยๆแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมสามห่วงโบราณโบราณมาแบบนี้นะครับหกร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญพรมสีหน้านะพี่นะ รายการที่สิบสามนะฮะ เหรียญพรมสีหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบสี่ครับ พระปิดตานะฮะ พระปิดตานะพี่นะเหมือนเป็นพิมพ์หูกระต่ายนะพี่นะสีทองนะครับนะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีรอยจานทั่วทั้งองค์เลยนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะฮะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะสองห้าสองหนึ่งนะพี่นะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับนะชิ้นนี้นะฮะมาพร้อมตลับนะครับ พร้อมใช้พร้อมคล้องนะพี่นะ หกร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบห้าครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบหกครับ <coughs> เป็นพระมเหสวนนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะพระมเหสวนนะครับ <coughs> รายการที่สิบหกนะฮะ หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ <coughs> เป็นพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะองค์นี้เป็นพุงป่องนะฮะ มีรอยจานนะครับ สีทองสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบแปดนะฮะ เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็น เหรียญผ้าปากนะพี่นะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะ ปีศูนย์แปดนะครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบเก้าครับ <coughs> เป็นเหรียญราหูนะพี่นะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นเหรียญวัดศีรษะทองนะผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะพี่นะเขาได้มาแบบนี้เลยนะฮะ เหลี่ยมเก่าเหลี่ยมเดิมมาแบบนี้เลยนะครับรายการที่สิบเก้านะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่ยี่สิบครับ เป็นแพะนะฮะชิ้นนี้นะครับนะแพะเขาควายแกะนะครับ หลวงพ่ออ่ำนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะรายการที่ยี่สิบนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะชิ้นนี้นะหลวงปู่ทวดสีทองนะครับ องค์นี้นะฮะด้านหลังนะครับมีหมุดนะครับแล้วก็มีครุฑนะฮะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะหกร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะฮะรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะฮะเป็นพระพุทธชินสีนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ชินเงินแบบจ๋าๆเลยนะฮะ หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญหน้าเหรียญฉลุลายนะครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระปิดตานะฮะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ พระปิดตานะพี่นะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ หนักมากครับชิ้นนี้นะฮะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ เนื้อโลหะนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่ยี่สิบหกครับ พระปิดตานะฮะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ สีเขียวๆเลือบๆแบบนี้นะฮะ หกร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหกครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ พระสมเด็จนะฮะชิ้นนี้นะครับนะพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะฮะองค์นี้จับขอบเงินนะครับ เลี่ยมจับขอบเงินมานะฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เหรียญนะฮะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่ยี่สิบเก้าครับ เหรียญหล่อระฆังครึ่งซีกนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อที่มีรอยจานเยอะมากนะฮะนี่ฮะ ด้านหลังนี่คือจานเต็มเลยนะครับนะ ด้านหน้านี่คือตามซอกตามอะไรเนี่ยเขาจานหมดนะครับนะ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะชิ้นนี้นะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับนะ มาพร้อมตลับไปพร้อมตลับนะพี่นะรายการที่สามสิบนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญแม่น้ำคูนะฮะ องค์นี้ก็มาพร้อมตลับนะครับนะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะพระกิ่งนะฮะ ก้นถ้วยนะครับ รายการที่สามสิบสองนะพี่นะหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามครับ พระกิ่งสีทองนะพี่นะ มีจานนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะก้นถ้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีจานด้วยนะฮะ รายการต่อไปนะฮะ <coughs> รายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะองค์นี้มาพร้อมกรอบเดิมนะฮะ หกร้อยบาทนะพี่นะ <coughs> รายการต่อไปนะฮะรายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จสีทองนะพี่นะหนักมากนะฮะชิ้นนี้นะครับแล้วด้านหลังเป็นนาคนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะหกร้อยบาท <coughs> จบไปแล้วนะพี่นะ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับชมแล้วชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า สองศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า สองศูนย์ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code และไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ